ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงปัจจุบันนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในหลักเกณฑ์การช่วยเหลือประชาชนนะครับในข้อสิบหกเนี่ยการช่วยเหลือประชาชนให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ดังต่อไปนี้ในวงเล็บหนึ่งนะครับการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบสาธารณภัยหรือภัยพิบัติฉุกเฉินให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาใช้จ่ายงบประมาณช่วยเหลือประชาชนตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังโดยอนุโลม ข้อ ห้าจุดหนึ่งจุดสิบสี่ กรณีอากาศหนาวจัดผิดปกติมีอุณหภูมิต่ำกว่า แปด องศาเซลเซียส และก็มีช่วงเวลาอากาศหนาวเนี่ยยาวนานติดต่อกันเกิน สาม วันนะครับตรงนี้ให้จ่ายค่าจัดซื้อเครื่องกันหนาวสงเคราะห์ประชาชนได้เท่าที่จ่ายจริงคนละไม่เกิน สามร้อย บาททั้งนี้นะครับจังหวัดหนึ่งเนี่ยไม่เกินปีงบประมาณละ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ